คือแบบพูดนะอู้ขาพูดโอ้ข้าวเปลือกปลาแหมแหม่ไปดีทุกคนวันนี้ฮากาหนีโควิดมาอยู่ในสวนป่าอย่างเนาะขุดตกมาซองมาซองเห็ดเบิ่งว่ามันจะได้บ่ถ้าว่า เขายุ่งกันหลายเนาะช่วงนี้โควิดไม่ได้ไปสิเดินเนาะเลยลองมาช็อกิึงตอนนี้เราเงินกระเป๋าเงินหายอยู่เหลือเนาะมาลองมาช็อกิึงเลยแต่ว่านี่เขาก็ย่างมาไก่ละเขาออกจังเหินมาไก่ละบังเอิญว่าเขามาเห็นเห็ดเนาะว้าวกหลายทุกคนออกหลายให้หลายว่ายอยู่ส่วนยางมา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 เบิ้งเลยน้ำมาเบิ้งน้ำมาเบิ้งแม่ อินเห็ดยังไงปานทะเลทลาเห็ดปวกเห็ดปวกเห็ดปวกปานเหาเห็ดปวกเห็ตากน้อยแอลายให้หลยว่ายู่ทางนั้นดยู่โน่นทางนี้ดบเดกจีาเขามาบ้งทีไ้อ่น านนี้มันฝนตกได้สองสามมือละมันมันเอาบานแล้วค่ะนะมันก็มีอ้ามีตัวแมงเลยนี่แต่ว่ายังงามอยู่นี่กินได้หมดอู้คักแค่มากวันนี้เขาก็ลองเลาะเสียงเสียงมาเบิ้งซื้อเนาะเพราะว่าแถวเหือนใกล้ๆหอนมันยังหันโอกเคเอยไปขับไปเอาไปุดกันไปบก่อน ลองมาเบิงดิงออกก่อนหักไหลไมหักไหลยอมันเริ่มมีตัวแมงกินมาแล้วเนี่ยมันบานมันบานที่ละแต่ หอมหอมลายหอมลายแต่ว,ว่ามันฝนบตกใช่ไหมจะบเป็นดอนคันว่าฝนตกซาลามันมีโจนตัวแมงที่เกิดจากมันนะอันนี้มันก็เริ่มมีตัวนอที่ว่ามันกินได้อยู่ว้าเทมาเมื่อวานนี้ทักน่าจะอ,อกหลายอยู่ตรงนี้เอาเดี่ะแต่มันจุม่มแต่ว่าตัวแมงเขาไปกินไงมันบ่น แหดงดำๆเนี่โอ้ไหลไหจ้ะตุ้งยังมันคิดว่ามันจะแก่บุรายถ้าได้ไหลเขาไยใจออกอันเป็นอันนี้ถ้าถ้ามันออกหลายเขาไยใจออกถ้าว่ามันได้น้อยแล้วก็เอาไปกินไม่ น่าทีทีีอู้คุณฮอถึงุเหรอพูดนน่ะโอู้ขอบคุณ เนจ้าแม่เจ้าโคบองเห็นแข่งแร่ของปีแม่ลังคั่ง้าจุ่ขึ้นวันจุบใดของนี้นะเกินคาดเกินคาดมูนี่มาเลยใมาใเยบเอา บุไดชวนพ่อเด็กออย่าเสียใจกันเด้อมุนีเสียงมาซื่อเสียงมาซื่อมุนามันเอาหลายเป็นส่วนไปเด้อแหมอัสะออนเทว่าเทว่าคือกันเด้อมุนีบุไดส่วนเด้อมีกลุ่มหมาไว้เหรอเน่าทิมละล้านนี่ฮอนมืออื่นมานี่ฮอนมืออื่นมานี่เน่าทิมดูแท้ ไม่ใช่ไรซื like ้แบ่งไปให้กินนะบ่ต้องเคลียด์เลยต้องเคลียดเด้อวันนี้กิแบ่งเพื่อกินนะวันนี้เราไได้ชวนมาเก็บน้ำตาตานตาตานตาตาสุดยอดสุดยอดก่ายในกระอู้ได้หลายเลยพอดีงามเห็นเลยนี่ยาวพอดีเลยสูด ดูท่าจะเก่าเลยจ้ะกำลังข uh ึ huh. ้นกำลังออก หาอะไรได้เสริมเก็บขายจุดแล้ว ปุด่้ตึงขแลวบรรยากาศยู่ส่วนยางตึมคู่แล้วกำลังอึ้งเละล่ะจ้ะโอ้ยมันนี่ต้องมีคนเครียดแล้วมันเนี่ยอย่าเครียดเด้ออย่าเครียดเด้อได้ตั้งเจอเด้อได้ตั้งใจมาเนาะอยู่หลากเลยมาเลาะลีนก็เลยเห็นบังเอิญเห็นซเฉย ไปเพล็กกินเด้ออย่าเพิ่เครียดทีเดียวเด้อมื่อนี้บมได้พามากันแกไปกินไหล,ล้เน่าเรน่ะกำลังอ,อ้อมกำลังซุ่มคะนนะั้นพูดโอ๊ยพูดนี่จะจะว่ากันเด้อหนุ่มก๊อกกำลังซุ่มแบบ สองดอกฝ้าผุดตกหัดนี่ต้องออกลาใช่ะ ยกำลังบานตัวเนี้ยกำลังดุกลังดุกำลังบานมีกองกำลังช่อมเห็ดกำลังจะมาสมทบปุ๊บมาดองยังค่ะดูมือสะดิโพน่ะเนี่ยก็ดิโพอีกเพื่อต้นมากดูนี่ไอ้เหมืนบานเนี่ยอันนี้นี่ตรงไหนหอมดีแบบนี้ โอ้งามขนาดถูกเต็มชัมีดแม่ต้นไงสมบูรณ์สมบูรณ์แข็งแรง <c oughs> ตรงไหมถโกอันนี้มีกระดดงเงยวอนไงเต็มผุ๋แล้ว คนหนึงคนี่อนี่ัหล่สุดเขาก็เต็มคูเาก็ต้องได้ใช้ถุงมาล้วประเียนะใช้ถุงดายันไปเห็ เห็นแล้วละนี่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 กระโดเลยน้าขาดกระโดกระเดียกระดดดง่ายง่ายช่างในไดชงชี้ิตรเฮ้ยมงไหมเสอหลังเริมเห็น